คุณลุงทำงานอะไรอยู่ที่นี่คะ
อ๋อเดี๋ยวเกษียณแล้วจ้างอยู่นวัตกรรม
อ๋อค่ะแล้วทำไมคุณลุงถึงชอบปั่นจักรยานนะคะ
อ่า อ๋อ ก็ได้ออกกำลัง
ค่ะแล้วมี
ได้ออกกำลังคือผู้สูงอายุอะส่วนใหญ่ก็ พวกไขข้ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ
ถ้าเราได้ออกกำลังไขข้อเหมือนกับรถอะนะ
ค่ะ
ได้ใช้กำลังอะไรมันก็ดีขึ้น
ค่ะแล้วคุณลุงปั่นจากที่ไหนมาที่นี่คะ
ก็ ปั่นในเนี้ยฮะใน
อ๋อปั่นในนี้อ๋อใช้เหมือนเป็นจักรยานในมหาลัย
ครับ อ่าฮะ
แล้วปกติเอาไปจอดไว้ที่ไหนอะคะตอนกลับบ้าน
อ๋อต้องอยู่ไว้ในห้อง
อ๋อไว้ในห้องอ๋อแล้วไม่คิดจะปั่นจากบ้านมาเหรอคะ
ไม่ฮะอ่าจากบ้านมันหลายกิโลปั่นไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> ต้องมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็เอาใช้ออกกำลังกายภายในมหาลัย
อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมจักรยานคุณลุงพิเศษตรงที่มีตัวเลขปั๊มไม่เหมือนใครเลยคะ
อ๋อตัวเลขนี่คือพ้นเอง
คือพ่นเอง
พ้นเองคือนี่คือชื่อแล้วมีพศ
ชื่อ
อ่าที่เรานั่นไว้
ค่ะแล้วก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่คือพ่นเล่นๆเหรอ
อ๋อนี่พ้นเล่นๆคือไปเป็นเอกลักษณ์ของเราอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ดูว่าเออ ไม่ให้เหมือนใครเขา
ค่ะอ๋อได้ค่ะคุณลุงอายุกี่ปีแล้วคะ
หกสิบหกแล้ว
หกสิบหกแล้วเหรอคะอ๋อค่ะเพราะถ้าคุณลุงชื่อนามสกุลอะไรคะ
อ่า จำนงจำนง
จำนงนามสกุลอะไรคะ
จำนงสารสุข
สารสุขอ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ